งานบุญมหากุศลเกิดขึ้นอีกครั้ง ระหว่างการดำเนินกิจกรรมธรรมยาตราปีที่ 6 เข้าสู่จังหวัดนนทบุรี โดยได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ในวันเสาร์ที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2561 ณ วัดตะเคียน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชนันทมุนี เจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เจ้าอาวาสวัดบัวขวัญ พระอารามหลวง พร้อมด้วยพระสังฆาธิการ คณะสงฆ์จังหวัดนนทบุรี 101 วัด มาเป็นเนื้อนาบุญ และได้รับเกียรติจากคุณวัชรเดช เกียรติชานนท์ นายอำเภอบางกรวย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส งานบุญครั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนเข้ามาสั่งสมมหากุศลร่วมกัน สานสัมพันธ์บ้าน วัด โรงเรียน ให้มีความสมานฉันท์ เพื่อความร่วมมือกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ความตั้งใจดีของทุกฝ่าย และความร่วมมือของชุมชน ส่งผลให้วัดตะเคียนเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก
หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายๆ คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยไทยธรรม
ปัจจัยไทยธรรม
กิจกรรมในงานบุญพิธีสร้างความปลื้มปีติให้เกิดขึ้น เมื่อพุทธศาสนิกชนร่วมกันถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์101 วัด ถือเป็นโอกาสดีที่ได้สั่งสมบุญใหญ่และเป็นการรวมใจพุทธบริษัทสี่ในพื้นที่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นอกจากนี้ได้มีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่สถานศึกษาในพื้นที่ 10 แห่ง ทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ในการสร้างบุญบำเพ็ญประโยชน์ของโครงการธรรมยาตรา เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมมหาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่กันครับกับพี่น้องสาธุชน ผู้เจริญในธรรมทั้งหลายนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับคณะผู้จัดนะครับที่ได้ดำเนินงานโครงการถวายสังฆทานพระ101 วัดในวันนี้นะครับรวมทั้งได้มอบ ทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนและเด็ก จำนวน 10 โรงเรียนในวันนี้ด้วยนะครับเป็นงานที่จะด้วยช่วยกัน สืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับให้ยืนยงยืนยาวต่อไปในภายภาคหน้านะครับ
วันนี้ก็มีความปลื้มใจและก็ภูมิใจมากที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน ธรรมยาตราปีที่ 6 กิจกรรม ธรรมยาตราปีที่6เนี่ยนะครับมีการให้ทุนการศึกษา ก็เป็นการรวมเอาบวรนะฮะหมายถึงบ้านวัดโรงเรียนเข้าด้วยกัน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญมาก เพราะว่า เยาวชนเนี่ยนะครับนำมาสอนนำมาให้เห็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนา เกี่ยวกับเรื่องของ การนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมการถือศีลห้านะครับ เราจะได้เยาวชนที่มีคุณภาพ แล้วก็จะวางใจได้ว่าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับประเทศชาติของเรานะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระธรรมยาตราได้ใช้วันเวลาอันทรงคุณค่าในการปฏิบัติศาสนกิจและบำเพ็ญศาสนประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาร่วมกับคณะสงฆ์ในพื้นที่ พร้อมกันนี้ยังได้ชักชวนชาวพุทธและเยาวชนรอบวัดเข้ามามีส่วนร่วมทำนุบำรุงศาสนสถานประจำชุมชน เริ่มต้นด้วยการปลูกฝังความเข้าใจในเรื่องบุญกุศล ให้เห็นถึงคุณประโยชน์ที่ได้เข้ามาทำนุบำรุงศาสนสถานร่วมกัน ทำให้เยาวชนมีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ชาวพุทธ และมีความภาคภูมิใจในฐานะพุทธศาสนิกชน ก่อนที่จะลงมือทำนุบำรุงวัดวาอารามด้วยความเบิกบานใจ วัดวาอารามเป็นศรีสง่าแก่ชุมชนอย่างยั่งยืน ก็เพราะมีพุทธบริษัทสี่คอยทำนุบำรุงรักษาด้วยความสามัคคี อย่างเช่นครั้งนี้ พระธรรมยาตราได้เป็นผู้นำครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย พร้อมด้วยพี่น้องชาวพุทธร่วมแรงแข็งขันทำกิจกรรมทำนุบำรุงวัดไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีด้วยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำให้วัดไทรน้อยสะอาดร่มรื่นยิ่งขึ้น และเป็นการปลูกฝังคุณธรรมความดีไว้ในดวงใจเยาวชนผู้เป็นอนาคตของพระพุทธศาสนา ภายภาคหน้าจะได้เข้ามาดูแลรักษาวัดประจำชุมชนให้รุ่งเรืองสืบต่อไป คุณงามความดีครั้งนี้มาจากการที่พุทธบุตรธรรมยาตรามาปฏิบัติศาสนกิจและบำเพ็ญศาสนประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ต้องการนำกิจกรรมรักบวรรักศีลห้าเข้ามาสู่ชุมชนต่างๆเพื่อสร้างต้นแบบที่ดีงามและเป็นแบบอย่างของความสามัคคี เมื่อบ้านวัดโรงเรียนมีความร่วมมือกัน ย่อมส่งผลให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง และชาวพุทธมีความสามัคคีปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ได้ให้นักเรียนออกมาไม่ใช่แค่ พูดนะครับเป็นการปฏิบัติไปด้วยในตัว ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีความผูกพันกับ วัดมากขึ้นครับ โรงเรียนกับวัดก็จะมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้นครับ ก็อยากให้มี กิจกรรมอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีนะครับ เพื่อจะปลูกฝังนักเรียนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปเรื่อยๆ จะได้เป็นเยาวชนที่ดีต่อชาติในอนาคตครับ
รู้สึกว่าได้ความสุขมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้บุญได้กุศลที่ได้มาร่วมในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
หนูก็รู้สึกดีที่ได้มาทำความสะอาดกับเพื่อนๆ ได้มีความอดทน แล้วก็ได้มีความสามัคคีค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกครับ จะได้มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็จะได้มาทำให้วัดสะอาดน่าเข้าครับ
เมื่อเด็กได้เรียนรู้เรื่องบุญกุศล มีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ของชาวพุทธ พวกเขาย่อมเห็นความสำคัญในการทำนุบำรุงศาสนสถานประจำชุมชน ให้สะอาด สงบ ร่มรื่น ซึ่งการได้เห็นพระธรรมยาตราปฏิบัติเป็นต้นแบบที่ดี ย่อมมีแบบอย่างให้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้ภาพแห่งคุณงามความดีที่เห็นด้วยสายตา ได้รับการซึมซับเข้าไปอยู่ในใจ เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีต่อไป
วันนี้หนูมาทำความสะอาดวัดกับพวกเพื่อนๆน้องๆพี่ๆ หนูดีใจมาก ที่ได้มาทำความสะอาดวัด หนูเห็นพระเยอะๆแล้วหนูรู้สึกปลื้มใจมากค่ะ อยากให้มาอีกค่ะ
วันนี้หนูมาเช็ดบุญและหนูสนุกและหนูได้บุญด้วยค่ะ หนูอยากทำความสะอาดแบบนี้บ่อยๆเพราะหนูจะได้บุญเยอะๆค่ะ ผมอยากบำเพ็ญประโยชน์ว่าจะได้สะอาดครับรู้สึกสนุกและจะได้บุญด้วยครับผมอยากมาทำที่นี่บ่อยๆครับ
ความสงบร่มรื่นของวัดโพเอน จังหวัดนนทบุรี ทำให้ซึมซับอารมณ์สบาย ก่อจิตใจให้เกิดกุศล บรรยากาศสงบร่มรื่นเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ต้องหวงแหนไว้ให้ชนรุ่นหลัง และรักษาให้คงอยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ด้วยเหตุนี้ พระธรรมยาตราและพี่น้องชาวพุทธผู้รักในพระพุทธศาสนา จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำนุบำรุงวัดโพเอนให้คงความงดงามด้วยการเข้ามาทำกิจกรรมรักบวรรักศีลห้า โดยได้ร่วมกันทำความสะอาดเสนาสนะด้วยความกระตือรือร้น เมื่อทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การทำกิจกรรมจึงดำเนินไปด้วยความสามัคคี ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย และไม่หวาดหวั่นต่อแสงแดดที่ร้อนอบอ้าว เพราะมีความสุขสดชื่นแจ่มใสที่ได้ทำในสิ่งที่ดีงาม เพื่อทำนุบำรุงศาสนสถานให้คงความงดงาม สงบ ร่มรื่น เหมาะสมต่อการเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธตลอดมา และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป
คณะธรรมยาตรานี้ ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ในฐานะศิษย์ตถาคต หรือสาวกของพระพุทธเจ้าได้สมบูรณ์ที่สุด เพราะถือว่าได้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แล้วก็เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และนอกจากนั้นยังถือว่าท่านได้ เป็นผู้นำในการพัฒนาท้องถิ่น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้เห็นว่า พระภิกษุสงฆ์นอกจากจะ ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็มีส่วนในบทบาทในการพัฒนาท้องถิ่น ในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น เราให้ยิ่งยืนนานอยู่ต่อไปครับ
ได้มาจากพระราม2ค่ะ มาช่วยกันทำความสะอาดที่วัด ได้ช่วยกันกวาดใบไม้ใต้ต้นไม้ หลังจากทำความสะอาดแล้ว ดิฉันรู้สึกมีความภูมิใจปลื้มใจสบายใจมากค่ะ
การบำรุงศาสนสถานให้ยังคงความงดงามดังเดิม ชาวพุทธต้องร่วมมือกันดูแลรักษาโดยไม่ละเลย โครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 6 จึงจัดให้มีกิจกรรมทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวพุทธในพื้นที่ ได้เข้ามามีส่วนร่วม และมาสั่งสมบุญกุศลให้แก่ตนเอง ครอบครัวและชุมชน การมีเนื้อนาบุญหมู่ใหญ่มาโปรด ยังได้สร้างความปลื้มอกปลื้มใจให้เกิดขึ้น และเป็นการน้อมนำศรัทธาให้กลับมาตั้งไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ในช่วงเวลาที่พระธรรมยาตราดำเนินกิจกรรม รักบวร รักศีลห้า เข้าสู่จังหวัดนนทบุรี ได้จัดให้มีการทอดผ้าป่าหลายแห่ง ดังเช่นครั้งนี้ที่สร้างความปลื้มปีติให้แก่ชาวพุทธในชุมชนวัดไทรน้อย ที่ได้มีการจัดพิธีทอดผ้าป่าภายในวัด
ประชาชนชาวตำบลไทรน้อย หรือใกล้เคียงที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ จัดมีการทอดผ้าป่าเพื่อ ไปทนุบำรุงศาสนสถานของวัด ของเราครับ เพื่อพุทธศาสนาจะได้รุ่งเรืองเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาประกอบคุณงามความดี ในการรักษาศีลห้า ในการสวดธรรมจักร ในการเจริญจิตภาวนาในครั้งนี้ และก็ได้ถวายพระป่าก่อนที่วัดไทรน้อยแห่งนี้ ก็อนุโมทนาบุญกับ วัดธรรมกายก็คือธรรมยาตราที่จัดให้มีโครงการ บวชพระใหม่ในครั้งนี้เป็นจำนวนมากและมาทำกิจของสงฆ์ โดยแท้จริงก็อนุโมทนาบุญนะ
การดำเนินกิจกรรมในโครงการธรรมยาตราปีที่ 6 ได้บำเพ็ญศาสนประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ด้วยการสนับสนุนให้บ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมทำนุบำรุงวัดวาอารามร่วมกัน พร้อมกันนี้ยังได้มีส่วนร่วมในการบำรุงศาสนสถานด้วยการทอดผ้าป่า ดังเช่นที่จัดกิจกรรมณวัดโบสถ์บนบางคูเวียง ได้มีลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร มาร่วมทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน ณสถานที่ที่เกิดด้วยกายธรรมของท่าน ด้วยความปลื้มปีติยินดี และยังเป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่คนในชุมชนต่อการจัดกิจกรรมธรรมยาตรา เพื่อร่วมมือกันทำนุบำรุงอนุสรณ์สถานแห่งนี้ให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
อิ่มอกอิ่มใจมาในงานนี้ และงานนี้รู้เรื่องไปดีการทำงานของที่วัดเนี่ยทำงานเป็นระบบทำงานดีมากเลย ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านเลยครับ
คือได้นำปัจจัยมาทอดผ้าป่าในครั้งนี้ก็หนึ่ง คือได้ช่วยร่วมทำบุญกับทางวัดที่จะได้สร้างปฏิสังขรณ์ต่างๆของทางวัดชาวบ้านที่ได้ร่วมบริจาค ก็เป็นบุญเป็นกุศลของ แต่ละบุคคลที่ได้ร่วมกันมาบริจาคในครั้งนี้
ศาสนาของเรา จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปภายในภาคหน้า ก็อาศัย อนุชนรุ่นหลัง ที่จะปฏิบัติภารกิจ สืบต่อกันไป เรื่อยๆ เราต้องสืบสานต่อประเพณีหรือปฏิบัติธรรม นำคำสั่งสอนของหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนีของเรานี้ ให้กระจายไปทั่วโลก ให้เป็นที่ ยอมรับนับถือ ของคนทั่วโลก
ศาสนสถานจะคงอยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ต้องอาศัยพุทธบริษัทสี่ร่วมกันทำนุบำรุงให้รุ่งเรือง การทอดผ้าป่าจึงเป็นประเพณีที่มีความสำคัญ และเป็นกิจกรรมหลักในโครงการธรรมยาตราปีที่ 6 โดยครั้งนี้ได้จัดให้มีพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานณวัดโพเอนเพื่อให้ชาวพุทธในพื้นที่ได้ร่วมกันทำนุบำรุงศาสนสถานประจำชุมชน
ขอเชิญชวนนะครับสาธุชนทุกท่านนะครับ ก็มาร่วมรำลึกถึงบุญของเราเป็นปีที่ 6 ตอกย้ำความชัดเจนนะครับ ความสำคัญของวิชาธรรมกายของพระผู้ปราบมารนะครับ พอเรามาทำบุญจิตใจเราก็ชุ่มชื่นขึ้นนะครับ มาเจอพระมาทำความดีนะครับ ใจเราก็เกษมผ่องใสขึ้นมานะครับ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เรา มาร่วมกันทำบุญ ในเดือนมีนาคมทั้งเดือนเลยนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันเอาบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับ
ถ้าพูดถึงโครงการธรรมยาตราครั้งนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีมาก คือช่วยพัฒนาให้รุ่งเรืองขึ้นอีกเยอะมากเลย ทางวัดธรรมกายเนี่ยก็ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาถือว่าดีที่สุดดีจริงๆนี่เลยคือการจรรโลงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีกเยอะๆจะไม่มีใครย่ำยีศาสนาพุทธได้ถ้าเราทำอย่างนี้ตลอดไปคืออยากจะขอเชิญชวนท่านสาธุชน ผู้ฝักใฝ่ในบุญทั้งหลายนะ ถ้าขบวนธรรมยาตราไปถึงที่วัดไหนขอให้ท่านทั้งหลายออกมาช่วยกันเพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนาและปัดกวาดวัดวาอารามให้สะอาดช่วยทางคณะสงฆ์เพื่อเราจะได้จรรโลงพุทธศาสนาต่อไปในภายภาคหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกต่อไป
การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ถือเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่ ที่ต้องมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อจะลงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองของบวรพระพุทธศาสนา ดังเช่นครั้งนี้ที่ร่วมกันบำเพ็ญศาสนประโยชน์จากการมาปฏิบัติศาสนกิจของคณะพระธรรมยาตรา ถือเป็นการสร้างต้นแบบที่ดีงามให้แก่ชุมชนชาวพุทธทั่วประเทศ ซึ่งถ้าหากได้รับการปฏิบัติสืบต่อไป ย่อมยังคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาอย่างถาวร และจะทำให้ชุมชนชาวพุทธมีความเข้มแข็ง เป็นแหล่งสร้างคนดีมีศีลธรรม อันจะนำพาสังคมและประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง